Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ อัปเดตใหม่ใช้ไลกว่าเดิม พร้อมนักเตะ 4 คลาสใหม่บัลลงดอร์ New Icon Best Legend และไทยเบส นักเตะไทยอัดแน่นถึง 5 คนครับ พร้อมอัปเดตการย้ายทีมล่าสุดในซีซั่นนี้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FC ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe-Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ 100%แถมหัวรองหวี 2 ขนาด รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ครับ วันนี้เนี่ยเนื้อหาของยูไนเต็ดยังคงมีมาฝากกันเช่นเดิมครับ มีเรื่องราวภายในทีม เรื่องของผู้เล่นในสโมสรนะครับที่อัปเดตออกมาต่อเนื่องทั้งนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีม แล้วก็มีคนที่พยายามจะสู้ต่อกับตำแหน่งตัวจริงด้วยไม่คิดจะย้ายออกนะครับรวมถึงเรื่องของรุดฟานนิสรอยครับที่มีออกมาเกี่ยวกับ โอกาสที่จะคุมทีมใหม่ของเขาในอังกฤษนะครับแล้วก็เรื่องราวของทาเรลมาเลเซียด้วยที่น่าสนใจเหมือนกันกับปัญหาก่อนที่จะกลับมาลงเล่นฟุตบอลได้มีปัญหาเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายนะครับและก็บทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมที่ออกมาต่อเนื่องครับแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้เนี่ยน่าจะมีชุดเต็มออกมาจากการเปิดเผยของสโมสรครับรวมถึงชื่อทีมงานใหม่ที่จะเข้ามาร่วมงานกับอโมริมในช่วงหลังจากนี้ขออภัยในวันที่ 17 พฤศจิกายนครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยขอหยุดพักวิดีโอ1วันเนื่องจากเดินทางไป นอกสตูดิโอนะครับก็ไม่มีอุปกรณ์ในการทำคลิปมานำเสนอทุกท่านก็ติดตามกันต่อเนื่องได้ในช่วงสัปดาห์หน้าครับวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูเรื่องของรูเบน อโมริมกันก่อนครับที่จะเริ่มทำงานในวันจันทร์นี้คุมนักเตะฝึกซ้อมแล้วก็ทำงานร่วมกับผู้เล่นที่ไม่ติดทีมชาติก่อนนะครับก่อนที่รอนักเตะติดทีมชาติทยอยกลับมาในช่วงสัปดาห์ถัดไปตัวรูเบน อโมริมสามารถทำงานได้ในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงครับเขาประชุมที่แคริงตันในวันจันทร์และอังคารและก็เยี่ยมชมโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับแต่เนื่องจากวีซ่าเนี่ยกำลังรอการอนุมัติทำให้เขายังไม่สามารถคุมทีมฝึกซ้อมได้ นะครับแล้วก็รอเรื่องการประกาศของทีมโค้ชทั้งคาร์ลอส แฟนเดสครับอันเดริโอ คันดิโดแล้วก็เอมานูเอล เฟอโร จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานรูเบน อโมริม เช่นเดียวกับโค้ชผู้รักษาประตูครับจอร์จวิทาลและก็นักวิทยาศาสตร์การกีฬาพาอูลูบาเลล่าสโมสรเชื่อว่าเรื่องของเอกสารการทำงาน Work Permit เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ รอแค่การอนุมัติเท่านั้น ซึ่งน่าจะเรียบร้อยในอีกไม่นานนี้ ซึ่งทีมงานของเขาทั้งหมดจะได้รับการยืนยัน หลังจากที่วีซ่าของพวกเขาได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับนักข่าวจาก Sky Sports ก็ถามอมริมเกี่ยวกับบรรยากาศหลังจากเข้ามาคุมทีมว่ารู้สึกกดดันหรือเปล่าที่มาอยู่ที่นี่ อมริมตอบว่าผมรู้สึกภูมิใจมากนะที่ได้เป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ มันเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ที่นี่ น่าสนุกมากเพราะผมรู้สึกผ่อนคลาย อาจจะเป็นเพราะยังไม่ใช่วันแข่งขัน แต่เมื่อเรามีเกม matchday เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นคนที่แตกต่างออกไปเลย แต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกกังวลหรือว่ากดดันอะไรทั้งนั้นตำแหน่งวิงแบ็กเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนรอจับตาดูกับแผนของอมริมนะครับ มีรายงานจาก Manchester Evening News พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน บอกว่าอมริมอาจจะปรับวิธีการเล่นของแบ็กให้มีความแตกต่างไปจากเดิมครับ เขาต้องการให้ตำแหน่งแบ็กในยืดหยุ่นมากขึ้น Manchester Evening News พูดถึงนุซามัสลอุยที่ตอนลุดฟานนิสลอยคุมทีมเนี่ยมักจะยืนเติมขึ้นไปสูงบ้างในบางครั้งแล้วหุบเข้าในเหมือนจะเป็น invert อยู่ในบางช่วงบางตอนของเกมเหมือนกัน เช่นเดียวกับเดียโก้ดาโลที่เคยต้องขยับไปยืน invert fullback อยู่บางช่วง ตอนที่เอริกเทนฮากคุมทีมนะครับ ซึ่ง Evening News เนี่ยบอกว่าเมื่อมาถึงยุคของอโมริมเนี่ยเรื่องของ invert fullback น่าจะหมดไปครับ เขาต้องการให้แบ็กเนี่ยยืนออกแนวกว้างมากขึ้นเพื่อขยายพื้นที่ในสนาม เล่นให้เต็มพลังในการยืดสนามให้กว้างขึ้นนะครับเพื่อเจาะพื้นที่ด้านกว้าง และขยายเกมรับของคู่แข่ง นั่นคือสิ่งที่อาจจะทำให้ได้เห็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากกว่าเดิมของนุซามัสรุยและก็เดียโก้ดาโลก็ได้ เช่นเดียวกับลุคชอและก็ไทเลอร์มาลาเซียนครับที่กำลังจะกลับมาสู่ทีมแล้ว เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆกับการใช้วิงแบ็กของรูเบน อโมริมในแผนใหม่ ซึ่งเขายืนยันกับบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วว่าน่าจะวางเบื้องต้นด้วย 3-4-3 ก่อนครับ อาจจะมีกองกลางหายไปสักคนหนึ่งแล้วก็ปีกด้านบน อาจจะทำหน้าที่แตกต่างไปจากเดิม จากที่เคยเป็นมาของกุนซือคนก่อนๆ โดยมีข่าวเพิ่มเติมด้วยว่าอมริมอาจจะดันดาวรุ่งหลายคนขึ้นมา อยู่ในทีมชุดใหญ่ครับเพื่อหาโอกาสการลงเล่น และดูว่าคนไหนมีฝีเท้าที่เหมาะสมที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้ คนไหนไม่ดีพอก็อาจจะปล่อยออกไป ซึ่งการให้โอกาสผู้เล่นเยาวชนเนี่ยก็เป็นทิศทางที่บอร์ดบริหารวางไว้แล้วครับ และอาจจะประหยัดงบประมาณได้ด้วย กับการที่ไม่ต้องซื้อนักเตะใหม่ทุกคนหรือทุกตำแหน่ง มาดูเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของไทเลอร์มาลาเซียครับที่มีปัญหาเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนหน้านี้ เจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับเดลติกแล้วบอกว่า มีปัญหาเกี่ยวกับทีมงานเบื้องหลังของยูไนเต็ดที่ไม่เพียงพอในการดูแลนักเตะนะครับทำให้ต้องเริ่มใหม่หลายครั้งกว่าจะกลับมาลงสนามได้เทเลมาเลเซียเนี่ยเพิ่งจะกลับมาลงสนามได้ในเกม U21 เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ไปเมื่อกลางสัปดาห์ แล้วก็น่าจะมีลุ้น comeback ในช่วงปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าครับเขาบอกว่าผมมีความอดทนมากๆในการฟื้นตัวผมคิดว่าผมอดทนมากกว่าหลายคนเสียอีกเราบาดเจ็บกันเยอะครับนักเตะหลายคนเนี่ยต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ผมต้องการคนที่จะมาช่วยเหลือผมดูแลผมครับและโฟกัสในการรักษาที่ดีแต่ทีมก็ขาดบุคลากรไปในบางช่วงบางตอนผมต้องไปฟื้นฟูร่างกายที่เนเธอร์แลนด์และก็บาร์เซโลนาด้วยแล้วผมก็ต้องฟื้นฟูร่างกายใหม่หมดในหลายๆครั้งพูดให้เข้าใจง่ายคือมีบางครั้งที่ผมรู้สึกผิดหวังแล้วต้องเริ่มใหม่กันอีกแล้วสุดท้ายเราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมเราไม่อยากเร่งรีบจนเกินไปขั้นตอนต่างๆผ่านไปอย่างรวดเร็วครับดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้จากมันมาดูบทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเนกันบ้างครับที่ย้ายออกจากยูไนเต็ดไปทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับนาโปลีนะครับกองกลางวัย 27 ปีเนี่ยทำประตูได้ 3 ลูกจาก 10 เกมที่ลงเล่นให้กับทีมดังจากอิตาลีเป็นจ่าฝูงของเกาโชเซเรียอาครับสกอตเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสโมสรในอิตาลีมันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ผมทำร่วมกับครอบครัวเพื่อนๆของผมเองครับในช่วงเวลาชีวิตหนึ่งเนี่ยคุณแค่ต้องถามตัวเองว่าอยากทำแบบนี้ไหมแน่นอนผมก็ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้มองย้อนกลับมาผมไม่เคยมีความเสียใจในชีวิตในอาชีพค้าแข้งหรือการงานของผมครับผมยังคงเป็นแบบนั้นจนถึงทุกวันนี้ผมต้องการให้อาชีพค้าแข้งของผมประสบความสำเร็จและผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นนักฟุตบอลและคนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถเป็นได้หลังจากสกอตต์แม็กโทมิเนย้ายออกจากทีมไปนะครับพลังงานแดนกลางยูไนเต็ดก็ลดลงไปบ้างสำหรับนักเตะที่วิ่งไล่ pressing ดุดันแข็งแกร่งและก็เติมเข้ากรอบเขตโทษ เดี๋ยวต้องดูว่าโอมาริมเนี่ยจะหาผู้เล่นสไตล์นี้เข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่าในอีก 1-2 ตลาดข้างหน้าแล้วก็อาจจะต้องพัฒนานักเตะที่มีอยู่ให้ดีขึ้นก่อนครับในช่วงเวลาระหว่างฤดูกาล มีข่าวซื้อขายดีลน่าสนใจมาฝากกันครับแม้ว่าจะไม่ใช่นักเตะสตาร์โด่งดังอะไรแต่ว่ามีรายงานจากสื่อของอาร์เจนตินาเองอย่าง เปล่าลอนเดสครับบอกว่ายูไนเต็ดได้ติดต่อกับเอเย่น ตัวแทนของฟรันโกมาสตันตูโอโนแล้วนะครับเป็นกองกลางชาวอาร์เจนตินานะครับวัย 17 ปีอยู่กับทีมลิเวอร์เพลทครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งแล้วก็เป็นเพชรเม็ดงามในวงการฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับยูไนเต็ดคงจะอยากได้มาปั้นหรือว่าพัฒนาต่อคล้ายๆกับที่พวกเขาทำอยู่ในก่อนหน้านี้ครับ step แรกอาจจะเป็นดาวรุ่งลักษณะคล้ายๆกับพวกแฮร์รี่อาร์มาสโทบี้คอลเยอร์อะไรแบบนี้ครับแต่ step ต่อมาที่ยูไนเต็ดทำให้เห็นแล้วแล้วขึ้นชุดใหญ่ไปเลยก็คือเลนี่โยโรครับตั้งแต่2 step นี้จะต่างกันตรงที่ว่า step แรกเนี่ยราคาจะถูกกว่านะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาขัดเกลานิดนึงแต่ step ที่2เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาได้แบบที่เราทำกับอเลโดกานาโชตอนมาจากแอตเลติโกมาดริดได้เนี่ยจะเป็นเพชรเม็ดงามที่ต่อยอดกับทีมได้ในอนาคตค่อนข้างแน่เลย เพราะฉะนั้นการซื้อดาวรุ่งถือเป็นการพัฒนาสโมสรในแง่หนึ่งครับถ้าคนไหนขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็อาจจะปล่อยขายออกไปได้เงินหรือว่าได้เม็ดเงินบางส่วนที่ คุ้มทุนจากที่ซื้อมานะครับหรือว่าสามารถจะปล่อยยืมเพื่อสร้างโอกาสให้นักเตะได้ลงเล่นต่อเนื่องแล้วนำมาขัดเกลาที่สโมสรต่อก็เป็นได้ สำหรับมาสตันตัวโน่เนี่ยมี ตำแหน่งถนัดก็คือเล่น มิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับแล้วก็ปีกขวา สัญญาจะหมดในปี 2026 ครับมีมูลค่าการตลาดอยู่ประมาณ 13 ล้านยูโรติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U20 ไปแล้วนะครับมาดูอีกหนึ่งแข้งผีครับที่แฟนผีบางส่วนยังตามให้กำลังใจอยู่เหมือนกันแม้ว่าโอกาสจะลงเล่นน้อยแต่บางท่านก็อยากให้ปล่อยขายออกไปเพราะว่าใช้งานได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่และเป็นตัวเลือกรั้งท้ายในตำแหน่งของเขานะครับแต่ล่าสุดเนี่ย บทสัมภาษณ์จากเอเย่นของนักเตะเองอย่างจูเนียร์เปโดซ่าก็บอกแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขาไม่คิดจะย้ายทีมนะครับอันโตนี่ ปีกที่เอริกเทนฮากซื้อมาระดับ100ล้านยูโรหรือ86ล้านปอนด์ไม่มีความตั้งใจจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมจะสู้ต่อและเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะเล่นตำแหน่งไหนนะครับจะเป็นปีกด้านบนหรือว่าจะมาเล่นวิงแบ็กซึ่งยังไม่รู้ว่ารูเบน อโมริมจะพัฒนาเขาไปถึงจุดไหนได้บ้าง มาดูควันหลงเรื่องของรุดฟันนิสรอยครับที่แฟนๆก็ยังให้กำลังใจอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าจะออกจากทีมไปแล้วหลังจากการเข้ามาของรูเบน อโมริมนะครับรุดได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆผ่านอินสตาแกรมบอกว่าถึงทุกคนที่แมนยูไนเต็ด สโมสรฟุตบอลแห่งนี้ครับโดยเฉพาะทีมงานทุกคนนักเตะและก็แฟนบอลผมอยากจะขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจสำหรับความพยายามและการสนับสนุนอันยอดเยี่ยมของทุกคน มันเป็นเกียรติและความภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของสโมสร ในฐานะนักเตะโค้ชและผู้จัดการทีมและผมจะขอเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ร่วมกันตลอดไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นสถานที่ที่พิเศษในใจของผมเสมอ และหวังว่าจะมีวันที่ประสบความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเร็วๆนี้ไม่ใช่แค่ผมที่อยากเห็นสโมสรทำผลงานได้ดีเท่านั้นแต่เพราะทุกคนสมควรได้รับมันขอให้โชคดีดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคนลงท้ายรุดฟันนิสรอย มีรายงานจากเดอะซันออกมานะครับไม่รู้ว่าทุกท่านจะเชื่อหรือเปล่าแต่ก็มีความคิดที่อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะซันเนี่ยจะแม่นเรื่องของในมุ้งหรือว่าเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่แล้วครับแต่อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับเดอะซันบอกว่าก่อนจะออกจากแมนยูเต็ดรุดฟันนิสรอยได้เรียกร้องให้นักเตะทุกคนนะครับสนับสนุนรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาทำงานก็ถือเป็นเรื่องดีถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็แล้วแต่ทุกท่านว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่าเดอะซันบางทีก็จะมีข้อมูลเบื้องลึกที่สื่อบางสื่อเนี่ยไม่รายงานออกมาหรือว่าไม่มีข้อมูลนั่นเองถ้าเป็นข่าวซื้อขายเนี่ยผมแทบจะตัดทิ้งไปเลยไม่เคยนำมารายงานครับสำหรับเดอะซันแต่ถ้าเป็นเรื่องในสโมสรหรือว่าเรื่อง สมัยก่อนอย่างเช่นเมสันกรีนวูดจอร์ดอนซานโชอะไรพวกนี้ถือว่าพอฟังได้อยู่ครับแล้วก็คงจะตัดทิ้งไปไม่ได้เรื่องทีมใหม่ของลูฟันนิสรอยเนี่ยมีโอกาสจะได้อยู่ในอังกฤษต่อนะครับมีรายงานจากแซมโคเฮนครับ เผยผ่านกีมีสปอร์ตว่าลูฟันนิสรอยได้ยื่นใบสมัครที่จะให้สโมสรโคเวนทรีเนี่ยพิจารณาดึงเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ครับโคเวนทรีปลดมาร์คโรบินออกจากตำแหน่งไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับแล้วก็ ตำแหน่งนายใหญ่ของทีมช้างกระทืบโรงเนี่ยว่างลง ตำแหน่งนี้ต้องแย่งกับแฟรงค์แลมพาร์ดครับเป็นอีกคนที่สนใจในการเข้าไปผู้จัดการทีมโคเวนทรีเหมือนกัน โคเวนทรีพร้อมจะพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับเพื่อจะดึงกุนซือใหม่เข้ามาทำงาน ตอนนี้พวกเขามีปัญหาในลีกแชมเปี้ยนชิพพอสมควรครับอยู่อันดับ 17 ของตาราง อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวครับหลังจากชนะได้แค่ 4 เกมจาก 15 เกมแรก ซึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครจำได้โคเวนทรีเคยเกือบทำแสบกับแมนยูไนเต็ดในรอบรองของศึก FA คัพนะครับยูไนเต็ดนำก่อน 3-0 แล้วพวกเขาตีเสมอ 3-3 ได้ ก่อนที่ยูไนเต็ดจะมาชนะจุดโทษในช่วงท้ายเกมนะครับก็รอลุ้นกันว่ารุดฟานนิสตอจะทำงานในอังกฤษต่อหรือเปล่า แล้วคนที่จะเลือกเขาหรือไม่ครับ แฟนๆยังรอให้กำลังใจรุดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ